วิธีการวางแผนเกษียณด้วยประกันสังคมบวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ หากคุณเป็นพนักงานออฟฟิศหรือมนุษย์เงินเดือนที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ Provident Fund นะครับอยู่ในสวัสดิการนะก็บ่งบอกว่าคุณได้ถือตั๋วเครื่องบินชั้น First Class นะครับสำหรับการเกษียณไว้ในมือแล้ว แต่ปัญหาคือหลายคนไม่รู้วิธีการใช้ตั๋ว First Class นี้นะครับร่วมกับประกันสังคมให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับเดี๋ยวคลิปวันคลิปวิดีโอวันนี้เราจะมาดูการผสานพลังกันนะครับระหว่างกองทุนสำรองเลี้ยงชีพและประกันสังคมนะครับให้กลายเป็นเงินหลักล้านในวันเกษียณเรามาดูกันนะครับ ประกันสังคมเงินเดือนตลอดชีพ ให้มองว่าประกันสังคมนั้นเป็นรายได้ขั้นพื้นฐานนะครับที่จะไหลเข้าบัญชีทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนไปจนตายหลังอายุ ห้าสิบห้า เมื่อเราทำการเกษียณนะครับหรือเราตอนเกษียณ หกสิบเงี้ยนะครับก็หลังจากช่วง หกสิบ ปีนะครับเราก็จะได้เงินบำนาญจากประกันสังคมไปเรื่อยๆเป้าหมายก็คงต้องพยายามรักษาระดับฐานเงินสมทบนะครับให้อยู่ในฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับเพื่อให้ได้รับบำนาญที่สูงที่สุดในตอนเกษียณอายุนะครับและ ปีนี้นะครับปี หกเก้า นะครับเป็นปีแรกที่เริ่มปรับฐานจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับและจะปรับทุก สาม ปีเท่ากับว่าคุณมีโอกาสได้บำนาญที่มากขึ้นในตอนเกษียณนั่นเองส่งมากได้รับบำนาญมาก ข้อดีคือนะครับเงินตายตัวไม่ต้องกังวลเรื่องความผันผวนของตลาดหุ้นใดๆทั้งสิ้นนะมันเป็นเงินไหลเข้ามาเป็น passive income ยามเกษียณนะครับเหมาะสำหรับ จ่ายค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าอาหารอะไรแบบเนี้ย ส่วนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นเงินก้อนที่พลิกชีวิตนะครับนี่ส่วนนี่คือส่วนที่ทำให้คุณรวยนะครับหลังเกษียณนะเพราะมันมีพลังของเงินสมทบจากนายจ้างและพลังดอกเบี้ยทบต้นเท่ากับว่านะ เงินสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเราถูกหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นายจ้างสมทบอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เราได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่นายจ้างสมทบนะครับอันนี้ยังไม่รวมถึงกำไรที่ได้จากการเอากองทุนนั้นไปลงทุนด้วยนะเพราะกองทุนบางทีมันไปอยู่ในรูปแบบของเอ่อตราสารหนี้นะไปลงทุนในตลาดหุ้นตลาดทุนอะไรก็ว่าไปมันก็จะได้ดอกเบี้ยหรือดอกผลในระหว่างทางอีกด้วยนะครับ เพราะนั้นกลยุทธ์นะครับให้ออมเต็มสิบเลยถ้าบริษัทเลือกให้คุณหักนะครับคุณจัด หัก all in เลยหักให้เต็มที่นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับนะถ้าไหวนะถ้าไหวนะอ่ะแต่ผมแนะนำเลยหักไปเลยนะนายจ้างสมทบอีกอ่ะเท่านึงอ่ะเท่าตัวนะครับ นะแล้วก็เลือกนโยบายถ้าเขาเลือกได้ว่านะจะเลือกกองทุนไหนนะครับก็ลองเลือกถ้าเรา เอ่อเสี่ยงสูงได้ก็ลองเลือกกองทุนหุ้นดูนะอย่างน้อยมันก็มีโอกาสได้บำนาญเอ่อเรียกว่าได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นแต่มันก็ high risk high return นะเนาะอาจจะดูความเสี่ยงนิดนึงนะครับก็ลองดูว่าเลือกนโยบายไปลงทุนด้านไหน สูตรผสมผสานบริหารเงินก้อนและเงินผ่อนนะครับ เมื่อคุณถึงอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปีเนี่ยนะครับคุณจะมีทางเงินจากสองแหล่งนะคือประกันสังคมนะรูปแบบจะได้เป็นบำนาญตลอดชีพนะครับบำนาญเฉลี่ยต่อเดือน จุดประสงค์นะครับเราก็ต้อง แจกแจงว่าเงินบำนาญเอาไปใช้อะไรอย่างเช่น ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันกินอยู่ค่าน้ำค่าไฟอะไรแบบเนี้ย ส่วนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนเดียวครั้งเดียวจบ นะครับคุณก็มาดูวัตถุประสงค์ว่าเราจะเอาเงินก้อนไปทำอะไรอย่างเช่นเอาไปลงทุนนะครับอยากจะ ทำธุรกิจส่วนตัวหลังการเกษียณก็แล้วแต่นะเพราะบางคนการเกษียณเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่บ้านงอกงอก อยู่บ้านนอนดิดเท้าเฉยอย่างเดียวนะมันน่าเบื่อชีวิตเรามันต้อง ก้าวหน้าต่อไปอ่ะบางคนแบบนะเกษียณแล้วอยากทำนู่นทำนี่ที่ฝันอยากจะทำมานานแล้วแต่ไม่ได้ทำสักทีอ่ะจัดการเลยหลังการเกษียณนี่แหละเพราะนั้น ไอ้เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพลองแบ่งดูว่าจะเอาไปทำอะไรซ่อมบ้านซ่อมรถหรือไม่หรือเป็นสำรองค่ารักษาพยาบาลหรือเปล่าลองแบ่งหลายๆก้อนดูในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ สามเทคนิควางแผนวันนี้เพื่อผลลัพธ์ที่ดีในวันหน้านะครับก็อันดับแรกนะอย่าชิงลาออกก่อน ห้าสิบห้า นะครับเพื่อให้เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้รับการยกเว้นภาษีทั้งก้อนและเพื่อให้บำนาญประกันสังคมคำนวณจากฐานเงินเดือนสูงสุดนะครับแล้วก็ตรวจสอบนะ Employee Choice นะครับหลายคนลืมดูว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพของตัวเองลงทุนอะไรอยู่ก็ลองเปลี่ยนแผนการลงทุนดูนะครับรีบาลานซ์ปีละครั้งเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมาย สามนะครับใช้สิทธิ์คงเงินไว้ในกองทุนนะครับหากเกษียณแล้วยังไม่รีบใช้ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็สามารถคงไว้ในกองทุนเดิมเพื่อให้ผู้จัดการกองทุนบริหารจัดการเงินต่อได้โดยไม่จำเป็นต้องถอนออกมาทั้งหมดในวันเดียวก็ได้นะ บทสรุปแล้วนะครับการเกษียณที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากเงินเพียงก้อนเดียวแต่เกิดจากโครงสร้างทางการเงินการวางแผนทางการเงินนะครับการมีประกันสังคมไว้ใช้จ่ายกินนะมีสำรองเลี้ยงชีพไว้สำรองเงินก้อนใหญ่และคุณอาจจะมีเงินเก็บเงินออมอย่างอื่นอีกนะมันก็ยิ่งทำให้คุณ มั่นคงได้อีกนะนะครับลองคิดดูว่าหลังการเกษียณแล้วเนี่ยถ้าเรานะครับต้อง ดิ้นรนในการหาเงินจากการไปทำงาน นะครับเพราะเหตุของการมันไม่มีเงินทำให้เราต้องถูก รูปแบบนะค่าใช้จ่ายโอบล้อมให้เราต้อง พาร่างอันแก่ๆของเราเนี่ยนะครับไปหาเงินนะ นะไปหาเงินหาทองมาเพื่อเอามาใช้จ่ายให้มันพอนะครับคิดว่ามันลำบากขนาดไหนอ่ะมันลำบากมากนะแล้วมันไม่ง่ายๆนะนะครับเมื่อเราอายุเยอะแล้วเนี่ยการจะหางานไม่ได้ง่ายๆเพราะนั้น อย่างน้อยเราเตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับแล้วถ้าเกิดเราอยากจะทำอะไรนะอยากจะทำงานเสริมนะครับมันก็เป็นงานที่แบบทำเอา feel อะนะมันไม่ได้ทำเอาเงินซะทีเดียวมันทำเอา feel เอาแบบ มีความสุขอยากจะทำมันนะ วันไหนเบื่อก็ไม่ต้องทำวันไหน เบื่อเออวันไหนอยากทำก็ทำนะวันไหนไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำอย่างเงี้ยนะครับมันมันมันโอเคกว่าไหมงานแบบเนี้ยนะครับก็ลองดูนะลองวางแผนดูคือต้องวางแผนตั้งแต่ตอนทำงานนะไม่ใช่ไปรอ เอาวันที่เกษียณนะมันหาทางแก้ไม่ได้แล้วนะถ้าวันที่เกษียณแล้วมันไม่มีเงินน่ะ นะไปหาญาติญาติจะให้ยืมไหมล่ะ ก็ไม่ไหวอ่ะ นะญาติก็คงคิดแหละให้ยืมแล้วมันจะเอาที่ไหนใช้ เงินไม่มีอ่าใช่ไหมนะครับเพราะนั้นเป็นกำลังใจทุกท่าน
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตราสี่สิบนะครับมาตราสามสิบสาม มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ